หลังจากเปิดหีบเพนโดราใน part ที่แล้วนะปรากฏว่าหีบมันว่างเปล่านะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะฮะเครโทสมีทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องไปเผชิญหน้ากับซูสแล้วนะครับไม่รู้ว่าครั้งต่อไปจะยังไงนะฮะครั้งที่แล้วเราชนะได้ก็ทุลักทุเลเลยนะครับ อยู่ไหนฮะมาจบเรื่องกันเลยดีกว่านี่ไงเจอแล้วซูส รออยู่นี่นี่เองนะครับ ความวุ่นวายเช่นนี้ ข้าคงมีเรื่องต้องทำเยอะหลังจากฆ่าเจ้าแล้ว มาเลยท่านพ่อถึงเวลาจบเรื่องแล้ว ใช่แล้วลูกชายมันถึงเวลาแล้ว มาเปิดท่านี้เลยสวยครับไปจัดไปยาวๆเที่ยวที่อยู่ตรงลานหลบง่ายไป ครั้งที่แล้วมันเป็นเส้นตรงนะอะไร จะกระโดดขึ้นไปทำไมลงมานี่โอ้โหลงมาทีมีพลังไม่ธรรมดาเอาไม่ได้ต่อยครับเอาไม่ได้กินโอ้โหโดนหนึ่งทีไม่เป็นไร มาจบเลยดีกว่าครับไม่ต้องใช้ละพลังจากกล่องเนี่ย แค่แส้ของเฮฟไฟตุสแกก็ตายแล้วนี่ฮะสวยครับใส่ไป จัดไป ไม่ได้กินไม่ได้กินเยี่ยมฮะโดนกระจายโดนกระจายไม่หมูนะไปสุด สวยครับต่อยไม่โดน รู้หรอกนะไม่ทำอะไร มาใส่เลยฮะรัวๆไม่ต้องหยุดพักครับผมจนกว่ามันจะตาย เยี่ยมฮะจบเรื่องกันสักทีเฮ้ยแล้วเดี๋ยวมุมกล้องมาเดี๋ยวไม่เห็น อะไรเนี่ยเฮ้ยไกอามาเดี๋ยวไกอาแกจะมาช่วยซูสเหรอใจเย็น มันจะจบแล้วเนี่ยไกอามาโถเอ้ยแกจะมาทำไมเนี่ย กำลังได้เปรียบ เอาแล้วมันทำอะไรนะฮะ ยุคของโอลิมปัสจบลงแล้ว ไกอา เจ้ายังไม่ตาย โลกของข้าต้องเจ็บปวดเพราะเจ้า ข้าไม่เคยอยากให้เจ้าตายสปาร์ตัน แต่เจ้าทำให้ข้าไม่มีทางเลือก เบี้ยของเจ้าล้มเหลวแล้วไกอา บางทีเจ้าน่าจะเลือกคนอื่น พอที่ พ่อกับลูกจะได้ตายพร้อมกัน โอ้โหบี้คู่ อ๋อโอเคครับกระโดดลงไปนะฮะยังช่องว่างของไกอาครับเอาละฮะตอนนี้ รูเดียวนะฮะที่เข้ามาในตัวไกอาได้นะครับปรากฏว่าซูสกับเครโทสรอดลงมาครับดูรอยเลือดนะฮะ สงสัยซูสจะเจ็บหนักนะครับเมื่อกี้โดนเป็นหลายชุดหลายดอกเลยทีเดียวโอเคตามหาซูสกันครับ อยู่ไหนแล้วฮะเมื่อกี้นี้กำลังได้เปรียบแล้วไกอามา ขัดจังหวะความมัน โอเค ไม่เห็นวี่แววของซูสนะครับ ไปไหนไม่รู้ฮะ แต่ตรงนี้มีผลึกนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาทำลายผลึกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับมาใส่เลยครับ เยี่ยมฮะ สวยอ้าวเจ็บปวดเจ็บปวดโอเคมีไอ้กิ่งหนามนี่ขวางทางเอาธนูยิงเลยดีกว่านะครับ สวยงามเรียบร้อยฮะทีนี้ก็เปิด โหหัวใจของไกอาครับตอนนี้โล่งโจ้งนะฮะไม่มีอะไรคุ้มกันแล้วนะครับ แล้วทำไงต่อฮะหรือว่าซุสไปหลบอยู่ข้างใน โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปตีหัวใจของไกอาเลยแล้วกันนะครับ ไกอางั้นแกตายก่อนเลยแล้วกันนะมันไส้ นี่ฮะโหเจอควงเข้าไปอย่างนี้เจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยเรียบร้อยฮะชาร์จไฟให้กับหัวใจไกอา ร้องลั่นร้องลั่น ต่อเลยมา สวยครับปั่นเข้าไป เยี่ยม นี่แหละควงขยี้ เอาซุดอยู่ข้างบน เกือบไปแล้ว ข้าจะยุติความวุ่นวายนี้ได้ดิซุดแกจะยุติใครเที่ยวนี้แหละครับไกอาไม่ได้ขวางแน่ แกโดนรัวๆอะไรโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวพลังมันเปลี่ยนครับมันกลายเป็นเรียกเหมือนกับร่างปลอมออกมาระเบิดเรางั้นต้องกระโดดหลบฮะ ไม่ได้กินหรอกได้ทีเดียวนั่นแหละตายครับทีนี้โดนรัวๆอะไรโอ้โหไม่น่าเลยโดนผิดจังหวะกะพลาดไปหน่อย มีซ้ำดอกสองไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะท่านพ่อ เอาไปไหนแล้วครับมันไม่เลยสู้อยู่ดีจะไปไหนครับควง อ๋อซุสไปเติมพลังครับอาจจะเห็นเครโทสไปตีหัวใจไกอาแล้วได้เลือดเมื่อกี้นะฮะ เอาเด้ได้เด้แกจะชาร์จเหรอโอ้ยมี summon ร่างปลอมไม่สนแล้วไปใส่รัวๆเอ้ยอะไรนี่แหละสวยเด้มา นั่นแหละครับรัวๆตาต้องดูร่างจริงไว้ตลอดเลยนะฮะ ไอ้ไหนละไอ้ไหนละซุสตีแหละช็อตเอาโอ้โหโดนสวนโดนสวนไอ้ร่างปลอมมันแสบแสบนะชีวิตซุส ไปไหนแล้วเนี่ย แกจะไปชาร์จเข้าหัวใจเหรอไม่ใช่ไปมันนี่เลยนั่นแหละฮะสวยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อะไร นี่นะครับเมื่อกี้อุตส่าห์ร่างปลอมอุตส่าห์หมดแล้ว เอากระโดดกระโดดยังไงยังไง จะทำอะไรเนี่ยโอ้โห my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ดีนะฮะไม่โดนเยี่ยม เอาลอยแล้วลอยแล้วโอ้โหไอ้ร่างปลอมไม่รู้จริงจังเลยไอ้ไหนแล้ว ไปขบวนไม่ไหวแล้วฮะหนีก่อน โอเค โอ้โหร่างปลอมมาเป็นแก๊งเลยไปไหนละไม่โดนฮะอุตส่าห์แดชเข้ามาในจะชาร์จไม่ชาร์จไป นี่แหละ เอาดิครับมาดิมาดิมาดิเยี่ยมเลย โดนรัวๆฮะตอนนี้โดนรัวๆตายแน่ซุส แกตายแน่นั่นแหละครับร่างปลอมหมดแล้วฮะเอาเยี่ยมอย่างนี้กระจายอย่างนี้โดนกระจาย ไปไหนละเอ้ย แดดหลบดีชิบไปเลยไอ้แหละใส่ เอาโอ้โหมาเป็น10เลยทีนี้อะไรวะเยอะเกินไปนะซุส ร่างปลอมมันแจมนี่เลยชาร์จเลยครับสมน้ำหน้ามัน อยู่ไหนล่ะอยู่อ๋ออยู่บนอยู่บนอยู่บนโอ้โหกว่าจะเห็น ลายหูลายตาชิบเป๋งมาต่อเลย ไม่ไหวจริงๆฮะไม่ไหวจริงมันเยอะไปเอาไปไหนแล้วเนี่ย ไปนู่นอีกแล้วแกจะชาร์จเหรอไม่ไปไปควงสวยครับเยี่ยมเอาละเรียบร้อย เสร็จแล้วซุส นี่แล้วเบรโอลิมปัสไป ครั้งที่แล้วแกแทงฉันด้วยดาบนี้และครั้งนี้ฉันจะแทงแกด้วยดาบนี้เหมือนกัน ดูมันขยี้อุ้ยมันแย่งดาบได้ แกจะทำอะไรไอ้ซุส ดันนะดันดัน แย่งดาบก่อน อะไรโอ้โหมันแย่งได้รอบนึง เยี่ยมเลย สวยครับ หลังแขนไม่สักทีต่อครับต่อมา เอาดาบมันนี่ซุส เอาดาบมันนี่ดูมันดันดูมันดันดันคืนดิฟ้าเยี่ยม อีกทีครับอีกทีมา ดันมัน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละได้ดาบแล้ว อ๋อเหมือนเคโรสจะดันไปติดหัวใจไกอานะครับมา นี่แหละเรียบร้อยครับอ้าวติดแล้วอย่างนี้ยังไงต่อ ได้เวลาชาร์จ ตายต่อซูส อ้าวได้เสียบแล้วตายสอง ย่า เรียบร้อยฮะจีจี เสียบหนึ่งดาบได้ถึงสองตัว ทีนี้ไกอาก็คงตายจริงแล้วนะครับหลังจากที่เราไปเจอที่โลก Underworld นะเห็นแต่มือร่วงไป แต่จริงไกอาแกงอกมือมาใหม่นะเมื่อกี้ เอาละครับ พื้นโลกระเบิดเป็นฝุ่นไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโลกมนุษย์จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ โอเคฮะตอนนี้เราสลบอยู่ตรงนี้เฮ้ยซุดอยู่ตรงนั้นพร้อมกับดาบครับ อ่ะเครโทสรู้ตัวแล้วนะครับสะดุ้งตื่นแล้ว ตกลงตอนนี้โลกมนุษย์จะเหลือพื้นโลกให้เหยียบหรือเปล่าไม่รู้นะครับไกอาตายแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆเหลืออะไรให้กับโลกใบนี้บ้าง นั่นแหละครับเคโทสมองไปที่ดาบที่เสียบอยู่ตรงอกของซุสนะฮะ มาทีนี้เราก็ไปเช็คดูครับว่าตายจริงหรือเปล่านะฮะ ไม่ตายจะได้ซ้ำเลยนะครับตอนนี้กระซวกยับ ตายจริงแน่นิ่งอย่างนี้เรียบร้อยเครโทสสะบัดดาบทิ้งเลยนะครับจบเรื่องกันสักที ได้เวลาเดินจากไปกับพระเอกเฮ้ยเดี๋ยว วิญญาณมันออกจากร่าง ข้าชักจะเบื่อเจ้าแล้วลูกข้า โอ้โหเต็มเต็มทีนี้ ไม่ทันป้องไม่ทันระวังตัวนะครับ โอ้โห ของเทพหล่นเพียบไปหมดเลยฮะตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วทั้งตัวเกาะไหลยังร่วงครับ เอ้าโอ้ยโดนจับ ข้าสร้างเจ้าและข้าจะเป็นจุดจบของเจ้า แล้วยังไงต่ออุ้ยโอ้โหเกตรถกระจาย จงกลัวซะเครโทส โอ้โหบี้เรียบร้อย อ๋อตอนนี้ซุสเอาความกลัวมอบให้กับเครโทสบ้างนะครับ ไม่มีอะไรนอกจากความมืดที่รอเจ้าเครโทส ตอนนี้เครโทสโดน ความกลัวเข้าครอบงำนะฮะโอ้โหมืดตึบเลยตอนนี้ ยังไงต่อครับโอเคเดี๋ยวลองวิ่งไปดูก่อนนะฮะ โอ้ยตรงพื้นดำๆนี่ไปไม่ได้ด้วย อ้าวมาแล้วครับอย่างแรกที่เราต้องเจอฮะ มีเสียงกรี๊ดนะครับ โอเคไปดูกันดีกว่าฮะ เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างนะครับแล้วจับอะไรได้ไหมไม่ได้ครับมีเหมือนจะมีกระถางไฟด้วย วิ่งไปเรื่อยนี่ครับเจอรอยเลือดแล้ว โอ้โห งานหยาบเลยครับตอนนี้เครโทสกำลังเผชิญกับความกลัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าความกลัวของเครโทสมีอะไรบ้างนะครับ มาแล้วฮะอย่างแรก โอ้โหเป็นลูกกับเมีย
Mother?
ท่านแม่
Happening outside?
ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
The people!
ผู้คนไฟ
Stay close, Calliope.
อยู่ใกล้แม่ไว้ไคลโอพี
I'm scared.
ท่านแม่ข้ากลัว
Are they coming to get us?
พวกเขาจะเข้ามาไหม
Your father will protect us.
ท่านพ่อจะปกป้องเรา เผาหมู่บ้านเผามันให้รอบ
Daddy?
ท่านพ่อเครโทส
Kratos!
ท่านพ่อไม่
No, Father!
ไม่ท่านพ่อไม่
My wife.
เมียข้า
My child.
ลูกข้า
How?
ทำไม
They were left in Sparta.
พวกเขาต้องอยู่ที่สปาร์ตานี่ แอริส โอ้โหย้อนมาให้ดูฉากที่เครโทสสังหารลูกเมียตัวเองนะครับ โอ้โหสุดยอดความกลัวสมก็เป็นความกลัวของเครโทสจริงๆฮะเอาแล้วนี่ตันนะครับ
Kratos! Come.
มีเสียง ของแพนโดราครับ
I can show you the way.
ข้าจะชี้ทางให้เจ้านะฮะ ทางไหนครับได้ยินเสียงแล้วครับอ๋อข้างหน้าเห็นแล้วครับ เอาละสิทีนี้เครโทสจะแก้ออกไปจากตรงนี้ยังไงนะ ครับ
I can help, Kratos!
โอเคข้าช่วยได้เครโทสนะฮะ เห็นแล้วครับข้างหน้าครับมีแสงไฟอยู่ฮะ อ๋อเป็นวิญญาณของแพนโดรานะครับ
Kratos,
เครโทส
in the darkness, the fires of
ในความมืดไฟแห่งความหวังจะทำให้เราเป็นอิสระ อ๋อ ตอนนี้แพนโดรานะครับกำลัง ชี้ทางให้เราครับนั่นก็คือไฟแห่งความหวังนั่นเองฮะ นี่ครับในที่สุดตะเกียงนี้เราก็ได้ใช้สักทีนะครับเอาละทีนี้นะฮะหลังจากที่เราได้ไฟแห่งความหวังแล้วจะเป็นยังไงต่อครับ โอเคเจอรอยเลือดที่ต้องใช้ไฟแห่งความหวังในการส่องถึงจะเห็นนะฮะสุดยอดจริงๆ ลุ้นมากเลยครับตอนนี้ลุ้นว่าเครโทสจะหลุดออกไปจากความกลัวของตัวเองได้ยังไงนะครับซึ่งเป็นพลังที่ร้ายกาจที่สุดแล้วนะครับกลับมาเจอเหตุการณ์เดิมอีกรอบหนึ่ง
You can see the light.
ข้าเห็นแสงไฟ
It is changing.
มันกำลังเปลี่ยนเจ้า
It is time to leave
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องละทิ้งความกลัว
The light reveals the truth.
แสง ไฟเผยความจริง
The power
พลังแห่งการให้อภัยมาจากภายใน
comes from within. To be forgiven,
เพื่อจะได้รับการให้อภัยเจ้าต้องหาพลังที่จะให้อภัยตัวเอง
power to forgive yourself.
ลาซันดราชี้ทางให้เรานะครับงั้นเดี๋ยวลองมาดูว่าทำอะไรได้กับตรงนี้บ้างโอเคครับลองดูนะฮะ อ๋อโอเคครับวิญญาณของลูกเมียนะฮะ คือในความหมายตรงนี้ผมคิดว่าเคโทสน่าจะเป็นการให้อภัยตัวเองมากกว่านะครับไม่น่าจะหมายถึงลูกเมียเขาให้อภัยเคโทสนะฮะ อ๋อสรุปลาซันดรากับคาเรลพีนะฮะ ก็หายไปละตอนนี้นะครับ โอเคทีนี้เราตามดวงวิญญาณของแพนโดราไปต่อนะครับเพื่อชี้ทางนะฮะ เจอเหตุการณ์ที่ฆ่าอาธีน่าครับ ไม่เครโทสหยุด อาธีน่าไม่ แล้วทำอะไรได้กับตรงนี้หรือเปล่าครับ เหมือนจะกดอะไรไม่ได้นะครับกำละยังไงต่อ โหข้างหน้าเป็นเหวลึกด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ โอเคเดี๋ยววิ่งกลับมาดูก่อนฮะ ทีนี้เคโทสต้องให้อภัยตัวเองในเหตุการณ์ที่ฆ่าอาธีน่าหรือเปล่าครับ กดไม่ได้โอเคได้แล้วครับได้แล้วครับตอนแรกเหมือนจะกดไม่ได้ฮะ
Kratos,
เครโทส
fear drove Zeus to
ความกลัวผลักดันให้ซูสฆ่าพ่อตัวเองโครโนส
the same fear,
ความกลัวเดียวกันได้นำไปสู่ The Great War
a fear that drove
ความกลัวนั้นผลักดันให้ซูสฆ่าเจ้า
his own son.
ลูกชายของเขาเอง
Zeus uses fear to
ซูส ใช้ความกลัวเพื่อกักเจ้าไว้ในความมืด
confront your demons
เผชิญหน้ากับ ปีศาจของเจ้าและปล่อยวางพวกมัน
and lay them to rest.
อ๋อเข้าใจแล้วครับอาธีน่ามาย้ำอย่างนี้ชัดเจนฮะคือตอนนี้เครโทสต้องให้อภัยตัวเองก่อนนะครับ นี่ฮะแล้วเครโทสจะได้รับไฟแห่งความหวังนะครับ เข้าใจแล้วครับป่ะ แสดงว่าความหวังจะเป็นพลังที่ชนะความกลัวนะฮะ
Over here, Kratos!
เอาละครับทีนี้นะฮะก็ได้เวลามากระโดดหน้าผาแล้วหรือเปล่าครับไปแล้วฮะวิญญาณของแพนโดร่านำทางแล้วครับ โอเคมากระโดดกันเลยครับ
The gods of Olympus
เทพแห่งโอลิมปัสทอดทิ้งข้า
Now there
และตอนนี้ โอเคครับน่าจะดำดิ่งลงมาก้นบึ้งของจิตใจตัวเองนะฮะเจ้าจำวันนั้นได้ไหมสปาร์ตันนะฮะ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายเธออันนี้น่าจะเป็นเสียงของเฮฟไฟตุสนะครับ ขอให้โชคดีกับเด็กอีตัวที่แกเรียกว่าแพนโดร่านะฮะ แกเปลี่ยนชะตาตัวเองไม่ได้หรอกเจ้ามนุษย์ ข้าให้แกทุกอย่าง ได้โปรดอย่าทำแบบนี้สปาร์ตันเอาทางตันครับ ไปต่อไม่ได้กรรม แกมาเพื่อสิ่งนี้เหรอปล่อยข้าไป เป็นเสียงของทุกคนที่เคโทสฆ่าเลยหรือเปล่าเนี่ยตายสปาร์ตัน วันนี้แกอาจฆ่าข้าแต่สุดท้ายแล้วเครโทสในตอนจบสิ่งเดียวที่แกทรยศก็คือตัวแกเอง
Come, I can show you the way.
โอเคครับมาสิข้าจะชี้ทางให้เจ้า เมื่อกี้เสียงสุดท้ายเป็นเสียงของเฮอร์มิสนะไอเทพที่มันวิ่งเร็วๆนะครับ คือเมื่อกี้มีเสียงของทุกคนเลยฮะลอยเข้ามาเฮราเข้ามานะครับ ตายเคโทส ข้าสร้างเจ้าและข้าจะเป็นจุดจบของเจ้า เสียงของซูสมาแล้วอะ ทำไมแกยังไม่ตาย ตาย ตัวสั่นในความกลัว
Kratos!
อ้าวเหตุการณ์กับเพนโดราก็มา
Over here, Kratos!
ทางนี้เครโทส
Hurry, Kratos!
เร็วเข้าเครโทส
Kratos, please.
เครโทสได้ โปรด
I need you to...
ข้าอยากให้เจ้าช่วยข้า อย่าฟังเธอเครโทสสักครั้งในชีวิตที่น่าสมเพชของแกอย่าทำพลาด อย่าทำพลาดเหมือนที่แกทำกับครอบครัวของแก
It's all right, Kratos.
ไม่เป็นไรเครโทส โอเคตอนนี้ดูเหมือนผิวน้ำจะไม่มีรอยเลือดแล้วนะครับ เหมือนข้างหน้าเราจะเป็น หีบเพนโดราอีกแล้วนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
This is the only
เครโทสเจ้ารู้ดีว่านี่เป็นทางเดียว ต้อง เปิด แน่นอนเลยครับ
As the fear in the gods rose,
ขณะที่ความกลัวของพวกเทพเพิ่มมากขึ้นนะฮะข้ารู้สึกถึงความหวัง เอาละครับทีนี้มาเปิดหีบแพนโดราภายในจิตใจของเครโทสฮะ พลังที่ฆ่าเทพได้
Hope is what makes us strong.
ความหวังคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราเข้มแข็ง
It is why we are here.
คือเหตุผลที่เราอยู่นี่
It is what we fight with when all else is lost.
มันคือสิ่งที่เรา สู้เมื่อเราสูญเสียทุกอย่างไป อ๋อที่แท้เครโทส ในก้นบึ้งของจิตใจนะตัวเองคือเครโทสเองค้นพบพลังแห่งความหวังที่อยู่ใต้ก้นบึ้งของจิตใจอ่ะสรุปให้ฟังแล้วกัน อ๋อและนี่ครับพลังแห่งความหวังฮะ มาแล้วครับไปปลุกพลังแห่งความหวังให้ตื่น และต้องใช้พลังนี้ในการจัดการกับวิญญาณของซูสมาแล้วครับ Blade of Exile เจือดมัน ได้เวลาตัดสินครั้งสุดท้าย มาเลยซูส นี่แน่ ยังไม่ตายเหรอ เอ้ยนี่นะครับ เจ็บหนักปัดเข้าไป สะบัดเข้าไป ตาย ตายยัง ยังอีกนี่แหละ เรียบร้อยครับผม GG โอ้โหซูสเจอพลังแห่งความหวังเข้าไปเอาแล้วครับตอนนี้ กลับมามีร่างเนื้อแล้วมันแน่ เอาละเกโทสดูดาบตัวเองเอ้ยไม่ต้องใช้แล้วนะฮะขว้างทิ้งหมด มันนี่เลยซูส ก็อยากฆ่ากันเหรอ เฮ้ยโอ้โหพลังแห่งความกลัวของซูสไหลออกจากปากตัวเอง เอาละครับมา จัดหนักจัดหนักตัด นี่แน่ นี่โอ้โหดอกเมื่อกี้เจ็บหนัก ได้เวลาทบต้นทบดอก เอ้ยเข่าอีกทีหนึ่งสวยครับเอ้ยเข่าอีกที นี่แน่โขกเข้าไป นี่จับเข่าแล้วก็ซัดโอ้โหเป้านิ่ง โอ้โหบี้และ สุดยอดโอ้โหเลือดท่วมจอ โอ้โหเป็นชุดจริงๆเคโทสมีพักเหนื่อยด้วยครับแต่ต่อยจนเหนื่อย โอ้โห achievement ปลดล็อกเลยครับ Retribution นะฮะหรือว่ากรรมตามสนองนั่นเองครับ เอาแล้วไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่ฮะ ก็นึกว่าหายไปอีกนะครับ โอเคครับตอนนี้เครโทสก็น่าจะฆ่าซุสได้แล้วฮะนี่ครับร่างกำลังกลายเป็น สายฟ้าที่แตกสลายครับ เรียบร้อยฮะ ซูสตายสักที แล้วโลกนี้จะเป็นยังไงต่อครับในเมื่อราชาแห่งปวงเทพตายแล้วนะฮะ โอ้พลังแห่งสายฟ้ายิงขึ้นไปบนฟ้าจังหวะนี้เกิดการระเบิดสุดยอดขึ้นมา โอ้โหโลกนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับ โอ้โห เรียกว่าโลกพังพินาศเลยดีกว่านะฮะตอนนี้ โอ้โห เหลือแต่ The Chaos หรือเปล่าฮะเหลือแต่ความวุ่นวายเลยหรือเปล่าครับกลับไปเหมือนเริ่มแรกที่ก่อนที่พวกเทพจะเกิดนะครับ ก่อนเหล่าเทพจะเกิดโลกมีแต่ The Chaos นะฮะ
Have done well, Kratos.
เจ้าทำดีมากเครโทส วิญญาณอาธีน่ามานะครับ
Freed from the bondage of Olympus
ปลดปล่อยการผูกมัดของโอลิมปัสและกวาดล้างความวุ่นวาย
and cleansed in chaos, mankind is now ready to hear my message.
มนุษยชาติ พร้อมแล้วที่จะรับ ฟังข้อความของข้า
Look around you, Athena.
ดูรอบๆเสียอาธีน่า
The world stands in ruin.
โลกเหลือแต่ซาก
What good is
อะไรคือข้อความของเจ้า
Go if you must.
ไปเลยถ้าเจ้าต้องการ
But first, I insist you give me the power from inside the box.
แต่ก่อนไปเจ้า ช่วยมอบพลังในหีบให้กับข้าก่อน
The box
หีบนั่นว่างเปล่า
was
That can't be true.
ไม่จริง
I can see it in your eyes.
ข้าเห็นมาในดวงตาเจ้า
You used my power to kill Zeus.
เจ้าใช้ พลังของข้าสังหารซุส
You still have it as we speak.
แม้แต่ ตอนนี้เจ้าก็คงยังมีมัน
Don't you understand?
เจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอ
When Zeus gathered all the evils and placed them in the box,
ตอนที่ซุส รวบรวมความชั่ว และใส่มันลงเข้าไปในหีบ
I dreaded what would happen if it was opened again.
ข้ากลัว สิ่งที่จะเกิด ขึ้นถ้ามันถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้ง
And so, I summoned the most powerful weapon in the world, and I placed it in the box.
ดังนั้น ข้าจึงรวบรวม อาวุธที่ทรงพลังที่สุดใน โลกและใส่มันเข้า ลงไปในหีบเช่นกัน อ๋ออาธีน่าเป็นคนใส่พลังแห่งความหวังเข้ามาพร้อมกับความกลัวนะฮะของซูสนะครับ
I told you
ข้าบอกแล้ว ไง
it was empty.
มันว่างเปล่า
Pandora sacrificed
แพนโดราเสียสละแบบไร้ประโยชน์
She died
เธอตาย
because of my need for vengeance.
เพราะ ความอยากแก้แค้นของข้า
You must be mistaken.
เจ้าเข้าใจผิดแล้ว
You used my power to kill Zeus.
เจ้าใช้ พลังของข้าสังหารซุส
I saw you.
ข้าเห็นมัน เว้นแต่ว่า
Unless... Of course.
ใช่แล้ว
When you opened the box, you released the evils to the gods.
ตอนเจ้าเปิดหีบ เจ้าได้ ปลดปล่อยความชั่วร้ายไปสู่พวกเทพ
Infected them.
พวกเขาโดนเกาะกิน มันเปลี่ยนพวกเขา
Changed them. Zeus himself fell prey to the dark evils.
แม้แต่ ซุสเองก็ไม่รอด
This is why he became so enraged and obsessed with your death.
เขากลายเป็นคนเกรี้ยวกราด และหมกมุ่นกับ ความตายของเจ้า
He was consumed by evil,
เขาถูก ความชั่วกลืนกิน
fear.
ความกลัว
I thought the power I placed in the box was never released.
ข้าคิดว่าพลังที่ ข้าใส่ลงไปในหีบไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาด้วย
All these years I assumed you drew from the evils inside to destroy Ares.
หลายปีที่ผ่าน มา ข้า คิดว่าเจ้าดึงเอาความ ชั่วร้ายจากภายในเพื่อทำลายแอริส
But I was wrong.
แต่ข้าคิดผิด
The power you took from the box is mine.
พลังที่เจ้าได้จากหีบที่จริงแล้วมันเป็นของข้า
From it, you gained the strength that Zeus could never destroy.
ความแข็งแกร่งที่ซุสไม่อาจทำลายได้
A strength great enough to overcome fear.
ความ แข็งแกร่งที่เหนือกว่าความกลัว
Locked deep inside of you, Kratos,
มันถูกผนึกอยู่ภายในตัวของเจ้าเครโทส
is
พลังแห่งความหวัง
It has remained buried,
มันถูกฝังลึก
trapped by your guilt
ถูกปิดกั้นโดยความผิดและความล้มเหลว
and failures of the past.
ในอดีตของเจ้า
When you killed Zeus,
และเพื่อฆ่าซุส
you must have allowed something to awaken.
เจ้าจึงต้องปลดปล่อยบางอย่างเพื่อปลุกมัน
What was it, Kratos?
มันคืออะไรเครโทส
Hope is what makes us strong.
ความหวังคือสิ่งเดียวที่ทำให้เราเข้มแข็ง
It is why we are here.
เหตุผลที่เราอยู่นี่
It is what we fight with
มัน คือสิ่งที่ทำให้เรา สู้เมื่อเราสูญเสียทุกอย่างไป
all else is
What was it, Kratos?
เจ้าปลดปล่อยอะไรเครโทส
All I remember
ทั้งหมดที่ข้าจำ ได้คือสิ่งที่ข้าสูญเสีย
is what I have lost.
That is why you should give me the power.
งั้นเจ้า ก็ควรมอบพลังนั้นให้กับข้า
I understand its true meaning and where it belongs.
ข้าเข้าใจความหมาย ที่แท้จริงของมันและที่ที่มันควรอยู่
I trust you to do the right thing, Kratos.
ข้าเชื่อ ว่าเจ้าจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเครโทส
You shouldn't.
เจ้าไม่ควรได้มัน
You owe me this, Kratos.
เจ้าติดค้างข้าเรื่องนี้เครโทส
I owe you nothing.
ข้าไม่ได้ติดค้างเจ้า
I made you a god.
ข้าทำให้เจ้าเป็นเทพ
I sheltered you from the wrath of Olympus.
ข้า ปกป้องเจ้า จากความพิโรธแห่งโอลิมปัส
I delivered your revenge on Zeus.
ข้ามอบการแก้แค้นซูสให้เจ้า
It is over now.
มันจบ แล้วอาธีน่า
You would dare strike me down
เจ้าจะ ทำร้ายข้าอีกครั้งนั่นเหรอ
again?
การแก้แค้นของข้า จบแล้ว เครโทสไม่ เอาละครับตอนนี้เครโทสมี Blade of Olympus ในมือชาร์จ และ อ้าวเครโทสจะฆ่าตัวตาย เสียบโอ้โห
You fool!
เจ้าโง่แกทำอะไรลง ไป
What have you done?
อ๋อเครโทสปล่อยพลังความหวังกลับไปนะครับให้โลกใบนี้ฮะเพื่อให้โลกกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ พลังเดียวที่จะกอบกู้โลกได้ไปเลยครับ ไม่ยอมให้อาธีน่านะฮะ
That was meant for me!
มันมีความหมายต่อข้า
They will not know what to do with it!
พวก เขาไม่มีทางรู้ว่าต้องทำยังไงกับมัน
You
แกทำข้าผิดหวังสปาร์ตัน
disappoint me, Spartan.
ที่แท้อาธีน่าก็หลอกใช้เครโทสนะครับ เพื่อเอาพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะฮะนั่นก็คือพลังแห่งความหวังนั่นเองนะครับ แต่ว่าเครโทสไม่ได้ตัดสินใจเลือกมอบให้อาธีน่าฮะแต่คืนกลับไปสู่โลกใบนี้นั่นเองครับและตอนนี้ฮะฮีโร่ของเรา เรียบร้อยครับ อ้าวแต่ศพเครโทสหายไปนะครับ เอาไว้ไงเดี๋ยวเราเจอกันต่อใน God of War ภาค 4 นะครับสำหรับในซีรีส์นี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันในภาค 4 สวัสดีครับบายครับ